นิมนต์ทุกคนนะครับเด้อ
สวัสดีปีใหม่ 2564เด้อค่ะมื้อนี้วันที่ 1 มกราคม 2564 ค่ะมื้อนี้มาใส่บาตรอยู่วัดบ้านนาค่ำค่ะ
ครับพร้อมแล้วขอเรียนเชิญท่านกำนันทองน้ำอุ่นอ่อนนะครับไปจุดธูปเทียนบูชาพระไตรที่ต้นบูชานะครับขอเรียนเชิญ
บ้านนาค่ำใหญ่ตำบลนาคำใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นกำลังเตรียมพิธีการค่ะ
ขอ ทำประยองแนวเขียนเด้อ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง เอ ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
พี่น้องใส่บาตรแล้วก็จะฟ้าเมื่อได้ครับเด้อพิธีการมาแล้วขอเรียนเชิญนะครับกลับมานั่งมองเก่านั่นล่ะ รับศีลรับพรนำถวายพระป่านำถวายภัตตาหารพร้อมกันรับศีลรับพร จากพระคุณเจ้านะครับ พระคุณเจ้ากล่าวสัมโมทนียกถาให้ศีลพรลูกหลานเราทุกผู้ทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคลสักวัน ใจเย็นๆด้วยพี่น้อง ผู้ใส่แล้วจะมานั่งหม่องเก่าพี่ละ อย่าฝ่าไปใช้เมื่ออย่าฝ่าเมื่อได้ครับเด้อวันทั้งวันอดใจรอ ก็ต้องรีบร้อนนะครับ นั่งหม่องเก่าซะก่อนนะครับเด้อพี่น้องเฮา รับพรจากพระคุณเจ้ากรวดน้ำรับพรซะก่อน สำหรับซ่องผ้าป่าหรือต้นเงินทุกสิ่งทุกอย่างกับบ่ท่านนั่นนะครับ เก็บไว้ซะก่อน
บรรยากาศใส่บาตรปี 2564 ค่ะ วันที่ 1 มกราคมค่ะ
เขามานั่งที่เก่าตะวันได้พี่น้องเฮาลูกหลานทุกคน พี่น้องเฮาเสร็จแล้วก็กลับมานั่งที่เก่าก่อนนะครับเพื่อทำพิธีถวายภัตตาหารและถวายพระป่า
ผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ ผู้ใฝ่ในบุญใฝ่ในกุศลใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรมแห่งอริยเจ้า ขอความผาสุกจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขอคุณงามความดีสมัครสมานสามัคคีดีงามจงบังเกิดมีในหมู่ในคณะของท่าน ขอทุกท่านทุกหมู่ทุกเหล่าทุกครอบทุกครัวที่มีโอกาสเดินทางมาร่วมกันช่วยกันทำบุญทำทานในช่วงเทศกาลปีใหม่ในปีนี้ จงประสบสุขถึงซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงทุกทั่วทุกตนทุกคนเถิด
สาธุ
โมสังวิสุโล